สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมคอนโด The Near Residence Sriracha นะคะ มีขนาดพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ อยู่ที่ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ภายในมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ อยู่ห้องริมวิวสวยติดฝั่งทะเลค่ะ พื้นที่ภายในห้องค่อนข้างกว้างขวางนะคะ และระเบียงยังสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ด้วยค่ะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องอย่างครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์สองเครื่องค่ะ ทีวีหนึ่งเครื่อง ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องทำน้ำอุ่น และเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ทำเลดี การเดินทางสะดวกสบาย อยู่ในย่านชุมชน ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบชุด พร้อมให้ลูกค้าเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ ภายในคอนโดยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะ เช่น wifi สระว่ายน้ำ ซาวน่า ที่จอดรถ และระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเช่าอยู่อาศัยตอนนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ หรือต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือเก็งกำไรในอนาคตนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านแปดแสน บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยนะคะ